มแตะเติมแตะเติมแตะน้ำเตะแตะเตะแตะเตะแตะน้ำเตะแตะดูให้แม่ทำไมให้แม่ทำไม ให้แม่ทำอะไรคะ ให้แม่ทำอะไรให้แม่ทำอะไรอะ อะอยู่รอแม่พ่อกับแม่ไปแต่เช้าเลยโอ้พ่อกับแม่เพิ่งกลับมาเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ ที่ไหนโอ้น้องไปไหนน้องไปไหนมาโอ้คิดถึง
ตั้งแต่เช้าไม่ร้องพอแม่มาร้องเลยนะ
เออตั้งแต่เช้าไม่ร้องเนี่ยบอกฝากไว้กับยายที่ห้องให้นอนพักที่โรงแรมใช่ไหมคะดูนี่ ไม่ร้อง พอกลับมา เริ่มละอืม เริ่มละคิดถึงพ่อ ไม่ร้องเลยสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แล้ว แล้ว นี่อันเนี้ยเออดูดูรูปดูรูป คิดถึงเหรอลูกอ่ะ อะถึงแม่จะโอ้อะดิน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 ดิ อะดินดินอืม อืมอ่ะอาคารให้ให้พ่อพ่อแม่แม่ดูเลยน้องคานไงคะอ่ะอ่ะ อ่ะ อึบอ่ะ อ่ะ อ่ะ คานไงลูก การละอาการละอาการละอาเก่งเก่ง อาเก่งยายไม่ยอมไปถอยนั่งด้วย <laughs> ไม่ยอมไป
ยายนอนก็ถอยตูดมานั่ง
เออกลัวทิ้งแล้วเหรอลูกฮะ
นั่งทับตัวทับแขนอยู่นั่นแหละ
เอาไปเดินไปคานสิคะอ่ะน้องคานไหมลูกสวัสดีแม่ป๊อปอนุสราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีกสวัสดี สวัสดีแม่แม่ทุกคนนะคะแม่เนยหน่อย แม่นนชกร นี่ เอ็น จี ดับเบิลยู อี มาอีกแล้ว นี่นี่โอ้ไม่โอ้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 ยยายยายยายโอ้ยร้องนี่ไงไม่ร้องได้ไงยายดูดิ ดูหน้าคนเกเร เอาเอาเอา เอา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 เกเรเอา โอ้โอ้นี่พ่อแม่พ่อแม่ไปทำงานเพิ่งมา ไหนไหนไหน น้องอยู่อุบลนะเนี่ยน้องจ๋าน้องมาอุบลนะเนี่ย ยายยายดูนี่ดูดู ดูความดื้อของคน เอา เอาละเอาละใครเอาละ เอาละพ่อกับแม่กลับมาเป็นอย่างนี้เลย เอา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  เอายังไงลูกหืม หืม โอ้โอ้ยาย ยายเพิ่งนึกขึ้นได้ร้องไห้ไง ว้าย ก็แม่กลับมาแล้วไงพ่อกับแม่กลับมาแล้วไงเดี๋ยวไปทำงานต่อเนี่ยน้องก็อยู่กับยายก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นๆแม่กลับไง นะ โอ้ยมันน่าน่าน่าสงสารอาดำนั้นน่าสงสาร อ้า ยายอ้อนเลย ทิ้งไปหลายชั่วโมงใช่ไหมแม่ทิ้งไปหลายชั่วโมงใช่ไหมคะ โอ้ยน่าสงสารนะยายเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเจ้าจ้าลูก เอาเอาไม่แม่ทำไม ดูดู พ่อแม่ทิ้งหลายชั่วโมง ทำไมอะลูก ทำไมคะ โอ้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  ร้องเบะปาก ร้องเบะปากเลย ร้องเบะปากทางนี้ทางนี้ทางนี้อะทางนี้ทางนี้อะ อะอะอะอยู่กับยายอะ ร้องเบะปากอยู่ ยิ้มอะร้องเพลงให้พ่อแม่แม่ฟังก่อนน้องช่วยไหมคะ ที่รักทำอะไรอะ ที่รัก ปอกทุเรียน อ่านคอมเมนต์เหรอลูกอ๋อเข้ามาอ่านคอมเมนต์เหรอลูก อะไรอ่านอะไรคะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ ดูอะไรนะแม่ป๊อปบอกว่าอะไรนะ ดูทำข้าวขี้อ้อนมากเลยค่ะ ดูสิ ดูจ้าพ่อพ่อแม่แม่กันร้องเพลงพ่อพ่อแม่แม่ฟังก่อนอ่ะน้องดูน้องดู ทำอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่สุดเลยผมยาวเร็วมากเลยใช่ไหมคะแม่ป๊อป คิดถึงอ้วงจังเลยคุณแม่สุรดาขอบคุณค่ะ หืม ไหนงะงะโอยเสียงขอบพระคุณมากค่ะยาย งะกันงะกันร้องเพลงกัน อาปะอาจะจ้ามาจะทิ้งจ้าอาจะทิ้งจ้าอาจะทิ้งจ้าจ้าจ้า เห็นไหมแม่วารุณีบอกว่าคนสวยอยากหอมอยากฟัดสักฟอดแม่ป๊อปบอก อะคนสวย หืมคนสวยของแม่ หืม โอ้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 รัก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 นี่ยังไม่เห็นพ่อนี่ยังไม่เห็นพ่อ
อื้อหือ
เห็นพ่อก็ไม่เอาแม่เหมือนกันละค่ะ
อื้อหือ
เดี๋ยวเห็นพ่อก็ไม่เอาแม่เหมือนกันละค่ะ
ไม่เอา
<laughs> มาถ่ายรายการกัน
ลูกสาวงอนอะไร ลูกสาวงอนอะไรครับ
ขอบคุณ
ลูกสาวงอนเหรอ
ขอบคุณสำหรับดาวนะคะคุณโชวัง
มาตื่นมาไม่เจอใครเลย
ลูกสาวงอนเหรอครับ หนูงอนเหรอลูกงอนเป็นเหรอลูก
ปกติเรียกนี่ยิ้มแล้ว
ลูกสาวงอนเหรอโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บไหม จับหน้าพ่อ
มามามา มา มามา
โอ้โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะพ่อจับมาพ่อจับไปละ
เอาอยากอุ้มเลยมา
อ่ะน้องอ่ะพ่อจับมาละพ่อจับมาละ
มา เอาอยากอุ้มมา
โอ้ยหันไปจับหน้ายาย
มาเอาอยากอุ้ม
หันไปจับหน้าพ่อ
มามา อุ๊บโอ้ รัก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 โอ้
ตื่นมาเจอแต่ยายคนเดียว
กับกล้อง
ทำไมลูก ทำไมครับ โอ้เขาจ๋าทำงานมา อันนี้แข็งอันนู้นนิ่มถูกป่ะ พ่อจ๋าไปทำงานมาลูก
ยายจ๋าถือให้หน่อย
พ่อจ๋าไปทำงานมา เดี๋ยวพ่อจ๋าก็ต้องไปใหม่กันลูก
อุ้ยอ้อน
ทำไมคิดถึงพ่อจ๋าเหรอ
เมื่อกี้จับหน้าพ่อ
แอร์มันไม่เย็นเลยนะ ตรงนี้แอร์ไม่ถึงนะ
ลงตรงที่นอนพอดี
อ๋อ ทำไมลูกคิดถึงพ่อจ๋าเหรอ พ่อจ๋าทำงานมาครับ โอ้ดูดูเด็กคนนี้ดูโอ้ อ้อนนอนไหมไม่ได้นอนยิ้มนอนยิ้ม
นอน
นิดเดียวเอาเนี่ยไม่
นอนยิ้ม ทำไมลูก
อ้อน
มีใครโกงลูกเหรอ พ่อวินโกงหนูใช่ไหมเดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการให้นะ โอเคไหม
เรื่องอ้อนไว้ใจอ้วงตวง
อ๋ออะไร
อืม
ทำไมอ่ะ มาโหอะไรพ่อจ๋า
งอน
โหอะไรพ่อจ๋า
พ่อกับแม่พ่อกับแม่ไปไหนมาทิ้งหนูไปไหนมา
ไม่ได้ทิ้งพ่อพ่อจ๋าไม่ได้ทิ้ง
อืม
ไม่ได้ทิ้งเลยพ่อจ๋าต้องทำงานเดี๋ยวพ่อจ๋าอีกสองเคสคืนนี้พ่อจ๋าดึก ฝนก็จะตกลูกเอ้ย
เอาลูกไปด้วยได้ไหม
อันตรายหนูอยู่ในรถอยู่นี่ดีฝ่ามันโล่งกว่าใช่ไหมป้า
ใช่
คิดถึงอ่ะ
แต่ถ้าเกิดฝนตกฝนอะไรก็ยิ่งลำบาก
จ้า ไม่คุมไม่คุม หืมอ่ะที่แม่อ่ะ แม่ อ่ะ อืม นี่แม่ แข็งมาก
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาให้ดูใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณค่ะคุณเจ้าค่ะ คุณเจ้าก่อนเลย แตะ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 แม่นอนแม่นอนแม่นอนแม่จ๋านอนไหม ไปเดี๋ยวแม่จ๋าไปทำงานแล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะ
เดี๋ยวก็หลับแล้วเนี่ย บ่ายๆน่าจะหลับ
ตื่นเช้า
บ่ายสักสามสี่โมง
ไป ไปนอนแม่จ๋านอน แม่จ๋านอน จะไปด้วยเหรอไปทำงานอ่ะไม่ได้ฝนมันตกอ่ะ หืม หืมไปให้ยายกินข้าวไปค่ะ
ได้